ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็มาเข้าร่วมเดินแถวส่ง สรีระนะครับ พ่อครูนะครับ สมณะโพธิรักษ์นะครับ โพธิสัตว์องค์สำคัญของพวกเราชาวอโศกนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็มาถึงสะพานโค้งรุ้งนะครับ
นะครับ ตอนนี้ไม่สามารถขยับเข้ามาได้แล้วนะครับ ครับ ขอความกรุณา พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บนสะพานนะครับ
แม้ ไกลปานไป ฟากฟ้า ข้ามสุริยาอีกดวง เลยจักรวาลทั้งปวง อยู่สวมหรือห่วงแดนใด ยากแค่ไกลแสน กี่หน
พูดในสิ่งที่ทำได้ทำได้ด้วยพูดได้ด้วย ในแสนคนเนี่ย ก็จะหายากมากที่ สามารถพูดด้วยและทำได้ แต่เราประเทศไทยเราก็มีคนอย่างนี้นะเป็นระยะระยะ ที่ ส่วนคนทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทนนั้นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนั้น แต่อาตมาคิดจะมา
ท่าน ผู้ว่านะครับ
ได้เลขเด็ดๆหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ท่านผู้ว่าจังหวัดอุบลก็มาเองเลยนะครับ
พวกเรา โดยไม่มากเท่าไหร่เราก็จะมี ที่พึ่ง เราก็จะเหมือนกับมีพ่อครูอยู่กับเราตลอดเวลา อย่างนั้นพอจบมาที่นี่ก็คงจะเป็นข้อก็จากโลกนี้ไปเนี่ย คนอินเดียที่เหลืออยู่ก็คงจะไม่มีบารมีหรือมีคุณงามความดีมากเท่าตัวเขาหรอก แต่ถ้าแต่ละคนเนี่ยเอาสิ่ง สิ่งมามาละน้อย มารวม
ความฟ้าเคยฝัน ว่าฟ้าคงซื่อ
ลำดับต่อไปพ่อครูจากลูกๆด้วยหัวใจ ท่านก่อนนะครับ ขออนุญาตได้ของ ท่าน รัฐมนตรีท่านผู้ว่าแล้วนะครับ ทีมงานจัดเป็นแกทางศีรษะอโศกนะครับ
ภารกิจสรีระสังขารพ่อครูสมณะ ท่านท่านเป็นตัวอย่างให้กับพวกเรา จะมีกับพวกเราตลอดไป ผมเชื่อมั่นครับว่า
ตอนนี้ผมก็จะไปวาง
เหมือนที่
ดอกไม้จันทร์แต่ของเราเป็นไม้นะครับไม่ใช่ดอกไม้ครับ
นำแนวทางที่ดีคำสอนที่ดีของท่าน พวกเราทุกคนรวมตัวกันเป็น ตัวของท่านและ
ลูกจะขอหล่อพ่อกลับมาด้วยการ
ขอกราบขอบพระคุณท่าน วีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
นำวินัยและพระธรรม
รองนายกรัฐมนตรีและ
เป็นที่พึ่งครับ
โปรดอย่าใส่รองเท้านะครับ อย่าใส่รองเท้าขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ
ถ้าจะกรุณา ถอดรองเท้าณที่นั่งของ ต้องไปอาศัยสะสะพานโค้งนู้นเป็นที่นั่งครับอาจารย์ชัยครับ
เกินความคาดหมายอย่างมากครับท่านอาจารย์ประสาน
เกินครับเกิน
กะเอาไว้ว่าเราพูดคุยข้อมูลประมาณนี้ก็คงจะเสร็จพอดีกับพิธี
ที่เป็นชาว ราชธานีอโศกหรือชาวอโศกเท่านั้นนะครับพี่น้องประชา
ตอนนี้ก็จะเป็นพิธีถวายเพลิงนะครับ มันคือความงดงาม พ่อท่านได้แสดงให้เห็นถึงสุดยอดวิชาพุทธคือการปรินิพพาน แต่ยังไม่ปริโยสาร ยังกลับมาสืบต่อ กลับมาเกิดใหม่ เพื่อช่วยมนุษยชาติอีก ก็เสร็จสิ้นพิธีนะครับ
ทำสิ่งที่ตัวเองพอใจครับเจริญธรรม
การเขาเรียกอะไร
ดีครับผม
ถวายเพลิงนะครับ สรี สรีระนะครับของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์นะครับ
ก็เป็นตัวแทนนะครับของพี่น้องศาลาบัณฑิตเป็นลูกพ่อครูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีบทบาทช่วยเหลืองาน
ก็ สำหรับความคิดผมนะครับก็คือว่า เราจะเสียใจทำไม
พ่อครูได้มากนะครับ
หรือจะมองเห็นไปในเรื่องที่มันไม่ดีทำไมนะครับ ในเมื่อสิ่งที่เราเห็นคือสิ่งที่พ่อท่านได้แสดงวิชาอันสูงสุด คือการปรินิพพานให้เราเห็นกัน เราต้องดีใจใช่ไหมครับ
ท่านต่อไปครับ
ที่ได้เห็น
พวกเขาได้เลยขอเชิญคุณสุพันธ์นะครับ
สิ่งนี้มันแสดงปรากฏประจักษ์ขึ้นให้เราเห็น
คุณสุพันธ์ คุณ
แต่การปรินิพพานของพ่อท่านยังไม่เป็นปริโยสารนะครับ คือท่านยังไม่ดับสูญสิ้นเกลี้ยง คือสลายไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านยังคง อธิษฐานหรือตั้งใจ
พฤกโศกประชาสอน
ตั้งเจตนาที่จะกลับมาเกิดใหม่นะครับ
อีกุญชรบรรทมตรง
ก็เป็นปรินิพพานอย่างเดียวนะครับ
โททนสงี่คง
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
สำคัญหมายวิกานี
สิ่งที่เราต้อง
นรชาติบางบาง
ต้องให้ความสำคัญและ
ลายสิ้นทั้งอินทรีย์
และเป็นสิ่งที่เราต้องควรดู
สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา
เป็นสิ่งที่ เป็นเป็นมันมีคุณค่าก็คือว่า
กราบนมัสการพ่อครู
ถ้าเกิดพ่อท่านสามารถกลับมาเกิดใหม่ได้จริงนะครับและพิสูจน์ได้จริง
สมณโพธิรักษ์ และท่านสมณะทุกรูปเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่าน
มันก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นชัดๆอีกนะครับ
ครับผม ก็
พ่อท่านได้
ได้พบพ่อครู
พิสูจน์ พ่อท่านได้พิสูจน์วิชาของพุทธอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่แค่ความเชื่อว่า
เนื่องจาก อ่านหนังสือ ที่วัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อตายไปแล้ว กลับมาเกิดใหม่ได้โพธิสัตว์เมื่อปรินิพพานไปแล้วสามารถกลับมาเกิดใหม่ได้เพื่อเพื่อช่วย
เมื่อ อายุ สิบเจ็ดปี ตอนนั้นเป็นสามเณร
มวลมนุษยชาติ
หลังจากถือ
อันนี้คือสองสิ่งสำคัญ
ที่วัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมเสร็จแล้วผมก็
เป็นสิ่งที่มีค่านะครับ ไม่สมควรมอง หรือใครหลายคนอย่าไปมองในเชิงที่ว่าเป็นหน้าเป็นความน่าเศร้าเสียใจนะครับ
อยากจะมาอยู่สันติอโศก แต่ และท่านเจ้าคุณ
เพราะหนึ่งท่านได้แสดงวิชาสูงสุดของพุทธคือการ
แห่งตัวเมืองเชียงใหม่ ได้ส่งผมไปอยู่สวน
ปรินิพพาน สอง
นะครับผมก็ได้อยู่สวนโมกประมาณสองเดือน
ท่านกำลังจะแสดงต่อไปว่าท่านจะ กำลังจะกลับมาปึกมาเกิดใหม่
หลังจากนั้นผมก็มา
ถ้ามันพิสูจน์ได้จริงท่านแสดงให้เห็นได้จริงประจักษ์เป็นการพิสูจน์ศาสนาพุทธให้เห็นได้จริง
อยู่ที่ บึงจุ่ม นะครับสันติอโศก ณตอนนั้น
อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องยินดีนะครับดีใจนะครับ
ยังเป็นป่ากก
ไม่ใช่เศร้าเสียใจครับสวัสดีครับ
นก กวกร้องทุกวัน
ตรงไหนมีที่ว่างนะคะ ด้านหน้านี้ยังมีที่ว่างนะคะ ตรง
ใหญ่
เราก็ไม่อยากจะคิดว่าเราเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะ
สร้างธรรมที่งดงามแผ่นดินธรรมที่งดงามที่พ่อได้ปลูกฝังให้พวกเรามีความรัก ปลูกฝังพวกเรามีความเอื้ออาทร